อันเนี้ยคือวิเศษณะของทิตายะสามตัวนี้มันคือกิริยาในระหว่างดีๆนั่นเองทำไมจึงบอกว่าอย่างนั้นเพราะว่าพอเราแปลว่าณอโหสีไม่ได้มีแล้ว ราชมเหสียาแก่พระราชมเหสี ก็ไปแปลกิริยาไอตัวขยายแต่ละตัวคือทิตายะพอทิตายะปั๊บมันก็จะยิงซ้ายครับ ผู้ดำรงอยู่แล้วสุเขในความสุข เสร็จแล้วมันก็โดดไปเอาไอ้ตัววิเศษณะของราชมเหสียาอีกตัวหนึ่งมันก็ทำหน้าที่เป็นกิริยาในระหว่างของ ราชมเหสียานั่นเองแต่โดยชื่อของมันเรียกชื่อว่าวิเศษณะอาลาภมานายะผู้ไม่ไม่นะครับตัวนี้ลาภธาตุในความได้มานะปัจจัยแปลว่าอยู่เป็นวิเศษณะของอิทธิลิงเป็นอายะ ผู้ มันจะแปลว่าผู้ครับไม่ได้อยู่ การนังซึ่งเหตุวจนะมตังปีแม้สักว่าคำว่า ไอเยข้าแต่แม่เจ้า ตะวังอันว่าพระองค์มาพายิอย่ากลัวแล้ว อิติดังนี้ทุกขปเรตายะศัพท์นี้จะต้องท่องครับ คืออธิบายก็ จำยากทุกขปเรตายะผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้า ทีนี้ท่านอาจจะสงสัยว่ามาพายิ มันยังไง มาพายิตัวนี้มันเป็นหมวดอัจฉตนีครับ หนึ่งต้องรู้จักมาศัพท์ว่ามันปฏิเสธอะไรบ้าง มามาศัพท์มันปฏิเสธในหมวดปัญจมี หมวดหิยตนี นะครับแล้วก็หมวดอัจฉตนี ปฏิเสธสามหมวด เผลอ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 อัจฉตนีมันปฏิเสธสามหมวด นะครับแล้วถ้ามา มาศัพท์ที่แปลว่ายาเนี่ยมาเมื่อไหร่ ประโยคนั้นจะไม่ยาวครับจะจบสั้น สั้นถึงสั้นที่สุดนะครับอย่างตรงนี้แค่สองตัวมันจะไม่มียาวกว่านี้แล้วครับ มันจะสั้นบังคับสั้นนะครับยา นี้พอตัดมาศัพท์นี้เป็นพายิหมวดอัจฉตนีหิยตนีไม่ต้องมาพูดถึงมันหรอกครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีใช้ดังนั้นก็เหลือแค่ปัญจมีกับอัจฉตนีที่แปลว่ายา นะครับถ้าเป็นปัญจมีมันก็จะชัดเจน ส่วนหมวดอัจฉตนีโดยมากมันก็ลงท้ายด้วยเอยิยิอย่างเงี้ยครับยิยิจินแต่ยิ มาวินาสยิอย่างเงี้ย ต้องมีมาก่อนแล้วก็ลงยิยิยิหรือลงท้ายด้วยสระอิไอ้ที่ลงท้ายด้วยสระอิยิยินะมันคืออะไรมันคือโอหมวดอัจฉตนีนั่นแหละแล้ว แล้วใช้ e แทน o ตามข้อบังคับของหมวดอัจฉตนีใช้ e ใช้ e อัจฉตนีแต่ e เมื่อลงมาแล้วมันจะต้องรัดสะ e เป็น e ครับ ส่วนธาตุ นะครับส่วนธาตุคือพยธาตุพยธาตุเนี่ย มันลง นัยปัจจัย นัยปัจจัยนะครับในกัตตุวาจกแล้วก็ตามด้วยอีอัจฉตนี นะปัจจัยที่เนื่องด้วยนะทุกตัว ลงมาแล้วลบนะทิ้ง นะครับลงมาแล้ว เอตัวนี้ไม่ใช่นัยยะนะ หรือนัยยะ เนนยะนาเปนาปยะ น่าจะใช่นะครับผมอาจจะไม่มั่นใจสักเท่าไหร่เพราะว่า พอปัจจัยที่เนื่องด้วยนะลงมาแล้วลบนะทิ้งมันเหลือ พะยะยะอย่างนี้ พอลบแล้วทีฆะต้นธาตุนะครับเป็นพายิ เป็นพายะมันอาจจะลบหรืออาจจะเป็นปัจจัยตัวอื่นผมไม่มั่นใจกลายเป็นพายิครับ กลายเป็นพายินะครับ ขอขอขออภัยนะครับตัวนี้ตัวนี้ผมอาจจะไม่มั่นใจ หรืออาจจะเป็นเอ่อณปัจจัย อะเอยะนุนานานหาโอเนนยะ อะเอยะนุนานานหาโอเนนยะอาจจะเป็นณปัจจัยในหมวดสุธาตุก็ได้ นะณปัจจัยในหมวดสุธาตุผมก็ไม่มั่นใจนะครับ ขออภัยด้วย เนี่ยตัวเนี้ย เพราะว่า ปัจจัยที่เนื่องด้วยณลงมาแล้วมันจะถูกลบณทิ้งพอลบณทิ้งปั๊บสัญลักษณ์ของณปัจจัยก็คือต้องทีฆะต้นธาตุเป็นพายินะครับเป็นพายิ นั้นมันก็เลยมีรูปเป็นพายิทีนี้ ที่เรารู้ว่าที่เรารู้ว่าประธานคือตะวังเนี่ย มีข้อสังเกต ทุกครั้งที่มีมาสับปั๊บ โดยเฉพาะใช้กับหมวดอัจฉตนี ประธานไม่ตะวังก็ตุมเหเพราะเป็นการห้าม เพราะเป็นการห้ามหรือเป็นการปฏิเสธฉะนั้นจะไม่ใช่ตัวเองไม่ใช่คนพูดปฏิเสธแน่นอนไม่ใช่คนอื่นปฏิเสธแน่นอนต้องคนที่เราพูดด้วย ที่ถูกปฏิเสธนั้นประธานจึงเป็นตะวังกับตุมเหได้สถานเดียวเท่านั้น นั้นถ้าเป็นถ้าเป็นตุมเห มันก็จะลงท้ายอย่างนี้ชัดเจนจะไม่มีปัญหาเพราะมันลงท้ายด้วยถะ แต่ถ้าลงท้ายด้วยอิอย่างนี้ปุ๊บมันมีปัญหานะครับเพราะว่ามันจะไปสับสนสับสนกับตัวอื่น อย่างแน่นอนนะครับซึ่งในประโยคนี้นี่คือประโยคยาก ประจำตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนท้ายๆเนี่ยพอตอนตอนตั้งชื่ออันนี้ก็ยากตอนสุดท้ายเนี่ย แล้วประโยคนี้จะต้องแปลได้นะครับ จะต้องแปลได้เพราะอะไรเพราะมันเป็นประโยคสุดท้ายถ้าเกิดเขาออกมาแล้วก็ออกข้อแรกท่อนบนข้อสองท่อนล่างแล้วมันมาจบตรงนี้เราจะทิ้งประโยคนี้ก็ไม่ได้จะแปลไม่ถูกก็ไม่ได้มันต้องถูกครับประโยคนี้เพราะมันเป็นประโยคสุดท้าย นะครับเพราะมันเป็นประโยคสุดท้ายนั่นเอง อ่าครับมีจุดไหนอีกครับที่สงสัย